กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พวกชาวประมงเจอร่างของชายคนหนึ่งลอยอยู่ในทะเล มีแผลถูกยิงและฝังอุปกรณ์ลำแสงในสะโพกที่มีหมายเลขบัญชีธนาคารสวิตเซอร์แลนด์ ชายคนนั้นไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีความทรงจำใดๆทั้งสิ้นเขาตามหมายเลขบัญชีไปถึงธนาคารในซูริก เปิดเซฟของตัวเองพบหนังสือเดินทางหลายเล่ม เงินสดหลายสกุล และปืนพาสปอร์ตเล่มหนึ่งบอกว่าเขาชื่อเจสันบอน ทันทีที่เจสันออกมาจากธนาคารก็มีตำรวจตามเขา เขาใช้ทักษะการต่อสู้ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนจัดการตำรวจได้อย่างง่ายดาย เขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาเจสันหลบเข้าไปในสถานทูต แต่สถานการณ์แย่ลงเขาหนีออกมาแล้วเสนอเงินให้ มารีหญิงสาวที่เขาเจอให้พาเขาไปปารีสสองคนเริ่มเป็นคู่หนีและเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ พวกเขาไปยังที่อยู่ในพาสปอร์ตพบอพาร์ตเมนต์ที่เต็มไปด้วยหลักฐานว่า เจสันคือมือสังหารระดับสูง แต่ยังคงจำไม่ได้ว่าเขาทำอะไรไว้บ้าง หน่วยงานลับเฟรดสโตนส่งมือสังหารมาเก็บเจสัน ซึ่งรวมถึงนักฆ่าชื่อเดอะโปรเฟสซอ เจสันสู้และเอาชีวิตรอดได้พร้อมเริ่มรู้ว่าเขาเคยเป็นนักฆ่าจริง ในที่สุดเจสันเริ่มจำได้ว่าเขาถูกส่งไปลอบสังหารผู้นำชื่อนิควาน่าวอมโบซี แต่เขาลังเลเพราะมีลูกๆอยู่ด้วย จึงล้มเหลวและถูกยิงก่อนหลบหนี สิ่งนี้คือต้นเหตุของอาการความจำเสื่อม เจสันไปยังสำนักงานใหญ่ของเฟรดสโตน เพื่อเผชิญหน้ากับผู้อำนวยการคอนคลิน และถามความจริงทั้งหมดเขาประกาศว่าเขาจะไม่เป็นนักฆ่าอีกต่อไป เจสันทิ้งวงการสายลับและหายตัวไป ขณะที่ภายในหน่วยงานก็เริ่มล้างบางกันเอง และคอนคลินก็ถูกกำจัดเพื่อปิดปาก สุดท้ายเจสันตามหาแมรี่และเจอเธอที่เกาะแห่งหนึ่ง เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับหญิงสาวที่ช่วยเขาหนี เสียงทะเลแทนเสียงปืน จบบริบูรณ์